สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ สัปดาห์ที่สองแล้วนะคะ สัปดาห์ที่แล้วส่งงานมาประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ส่งงานมากๆเลยค่ะ <laughs> ตั้งใจเรียนดีมาก มีความรับผิดชอบดีมากนะคะ ส่วนคนที่ยังไม่ส่ง สามารถกลับไปส่งของสัปดาห์ที่แล้วได้นะคะ เดี๋ยวตามกลับไปอ่าน ในสัปดาห์นี้ค่ะ มันจะเป็นเรื่องของเนื้อหาแล้วนะคะ ซึ่งครูก็เลือกเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับ งานของสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ซึ่งมันก็คือบทที่หนึ่ง การแบ่งปันข้อมูลนั่นเองนะคะ ซึ่งในหัวข้อในบทนี้นะคะ มันก็จะมีสามเรื่องด้วยกัน ก็คือองค์ประกอบแล้วก็รูปแบบพื้นฐานในการสื่อสารนะคะ เรื่องที่สองคือเทคนิคแล้วก็วิธีการแบ่งปันข้อมูล ส่วนเรื่องที่สามคือข้อควรระวังในการแบ่งปันข้อมูลนะคะ เดี๋ยวจะพูดเร็วๆแล้วกันนะคะ เพื่อที่ว่า จะได้กระชับนะคะ พอจบเรื่องนี้นักเรียนต้องรู้อะไรบ้างนะคะ นักเรียนต้องรู้อยู่สี่อย่างนะคะ แต่ครูตัดออกเหลือสามอย่างนะคะ อย่างที่หนึ่งคือนักเรียนต้องสามารถที่จะอธิบายองค์ประกอบของการสื่อสารได้นะคะ อย่างที่สองเนี่ยครูขอตัดออกเนื่องจากว่าการเขียนบล็อกจะไม่เหมาะกับบริบทการเรียนออนไลน์ของเรานะคะ สำหรับอย่างที่สามค่ะ อันนี้จะเน้นเลย คือทำแฟ้มสะสมงาน เพื่อที่พอจบคอร์สนี้ครูอยากให้นักเรียนทุกคนมีแฟ้มสะสมงานของตัวเองนะคะ เพื่อที่ว่าพอเราไปสอบเรียนต่อมหาลัยไม่ว่าจะรอบไหนก็ตามนะคะ นักเรียนก็จะมี portfolio ในมือแล้ว เราก็ไม่ต้องไปเร่งทำนะคะ ไปจ้างคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย เราทำเองได้นะคะ สุดท้ายคือข้อควรระวังในการแบ่งปันข้อมูลสู่สาธารณะนะคะ สัปดาห์ที่แล้วนักเรียนได้ดูวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะ ซึ่งเป็นเกี่ยวกับบล็อกเกอร์ที่เขาเขียนเรื่องการท่องเที่ยวของเขานะคะ ว่าเขาทำยังไงจากความชอบไปสู่อาชีพนะคะ เป็นงานอดิเรกที่สร้างรายได้ให้แก่เขา ซึ่งก็มีนักเรียนตอบมาเยอะแยะเลยนะคะ คำตอบเนี่ย ทุกคนก็จะเห็นพ้องต้องกันนะคะ มีคนนึงตอบมาดีมากนะคะ ใส่เป็น เป็นหัวข้อมาให้ครูเลยนะคะ ก็มี เราก็จะตอบเห็นพ้องต้องกันว่า อย่างแรกค่ะ ก็คือความชอบนะคะ อันดับเริ่มแรกเนี่ยเขาทำเพราะเขาชอบนะคะ พอเขาชอบเสร็จแล้วมันทำให้งานที่เขาทำเป็นไงคะ มันดีค่ะนะคะ อย่าง อย่างอีตัวการ์ตูนเนี่ยไม่ต้องไปสนใจนะคะ ครูก็ทำให้มันให้ครูรู้สึกว่าครูชอบสอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การสอนของครูครูก็รู้สึกสนุกมากขึ้นนะคะ อย่างที่สองคือนะคะ เขามีไอเดียค่ะ ก็คือความคิดสร้างสรรค์นะคะ ปากกาไม่ค่อยติดค่ะนักเรียนค่ะ เขามีไอเดียนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์ว่าเขาจะสร้างสรรค์งานแบบไหน อย่างเช่นการถ่ายรูปของเขา เขาบอกว่าเขาต้องมีรูปคน ต้องมีคนอยู่ในอยู่ประกอบในฉากของเขา หรือว่าในรูปภาพของเขา เพื่อให้มันรู้สึกว่านี่การมาเที่ยวค่ะ ต้องมีคนมาแล้วได้พักผ่อนหย่อนใจนะคะ อย่างที่สามค่ะ พอตอนแรกเขาชอบเขามีไอเดียในการสร้างงานแล้วนะคะ อย่างที่สามคือเขามีกลุ่มเป้าหมายค่ะ เพราะว่าเขาไปศึกษาลูกค้าของเขานะคะ เขาพบว่าคนที่กดไลค์เพจส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนกรุงเทพ ทำยังไงจะทำคอนเทนต์ที่มันเกี่ยวกับคนกรุงเทพอ่ะ ก็ทำแบบไปเช้าเย็นกลับนะคะ เที่ยวง่ายๆ ใกล้ๆกรุงเทพ เที่ยวสองวันหนึ่งคืนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทำให้มีคนที่เข้ามาดูเพจเขาเนี่ยเป็นจำนวนมาก แล้วก็เกิดการติดต่อพวกร้านอาหารโรงแรมก็ติดต่อเขามานะคะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ ตอบหลายคนตอบมาดีมากๆเลยนะคะ เรามาดูเรื่องแรกค่ะ หนึ่งจุดหนึ่ง องค์ประกอบแล้วก็รูปแบบพื้นฐานในการสื่อสาร องค์ประกอบในการสื่อสารมี สี่ อย่างนะคะ คือมีผู้ส่ง มีสาร มีช่องทาง แล้วก็มีผู้รับสาร ผู้ส่งกับผู้รับเนี่ยคือคนนะคะ เป็นบุคคลค่ะ เนี่ยคือคนส่งสาร คนรับสาร ใช่ไหมคะ สิ่งที่อยู่ตรงกลางระหว่างคนสองคนนี้คืออะไรนะคะ ก็คือมีสารแล้วก็มีช่องทางในการสื่อสาร สารก็คือพวกเนื้อหาข้อมูลนะคะ สิ่งปรุงแต่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียง เป็นฟิลเตอร์ที่ครูใช้อยู่ตอนนี้นะคะ องค์ประกอบโครงสร้างหรือรหัสในการส่งสาร ส่วนช่องทางนะคะ ช่องทางเราจะสื่อสารเป็นรูปแบบเสียงหรือเปล่าให้เขาได้ยินอย่างเดียว ให้เขาเห็นด้วยไหมนะคะ ให้เห็นหน้าครูด้วยไหม หรือเห็นสไลด์อย่างเดียวนะคะ จะมีการสัมผัสหรือมีรับรู้รสชาติมีความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่านะคะ ต่อไปนะคะ องค์ประกอบ สี่ อย่างที่เราพูดเมื่อกี้เดี๋ยวเรามาดูละเอียดละเอียดกันเลยนะคะ แบบอันแรกก็คือเรื่องของผู้ส่งนะคะ ผู้ส่งสาร ผู้ส่งสารคือใครนะคะ ผู้ส่งสารก็คือบุคคลค่ะ เขาคือคนที่ต้องการจะส่งข้อมูลใช่ไหมคะ อย่างครู ครูเป็นผู้ส่งสารในขณะนี้นะคะ ครูต้องการจะส่ง ส่งอะไร ส่งสารนะคะ อย่างที่สองก็คือสารค่ะ ภาษาอังกฤษก็คือ media มันเป็นสื่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อความภาพเสียง กลิ่น รสสัมผัส อะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อให้ผู้รับสารเนี่ยเข้าใจสารของครูนะคะ สารของครูคืออะไร ก็คือเนื้อหาบทเรียนนะคะ มาถึงอันที่สามค่ะ สิ่งที่เราต้องมีในการส่งสารก็คือช่องทางส่ง ครูใช้อะไรในการส่งนะคะ เป็นวิธีการที่เราจะสื่อผู้ส่งเนี่ยจะสื่อสารที่เขาต้องการจะส่งไปยังผู้รับนะคะ เขาใช้ช่องทางอะไร อย่างครูเนี่ยครูใช้ใช้ classroom นะคะ กับใช้ YouTube ครูอัพวิดีโอ YouTube แบบเป็น private ให้เฉพาะคนมีลิงก์มาดูอย่างเงี้ยนะคะ คือให้แต่นักเรียนโรงเรียนเราที่ครูจะเอาลิงก์ไปใส่ใน Classroom มาดูได้นะคะ สุดท้ายค่ะก็คือผู้รับ ผู้รับก็คือ บุคคลอีกนั่นแหละค่ะที่เขาจะแปลความหมายของสารตามทัศนคติตามประสบการณ์ของเขานะคะ ต่อไปนะคะ เรื่องที่สองค่ะ เทคนิคและวิธีการในการแบ่งปันข้อมูลนะคะ การแบ่งปันข้อมูลเนี่ยมันก็สามารถแยกย่อยออกไปได้ สาม ลักษณะด้วยกันค่ะ ลักษณะที่หนึ่งก็คือการสื่อสารโดยตรง โดยตรงยังไง เห็นหน้าค่ะ เราอยู่ที่ที่เดียวกันนะคะ อย่างเช่นเรามาโรงเรียน เราได้ครูไปสอนหน้าห้องนะคะ นักเรียน สี่สิบ คนมาเรียนในห้องเรียนเดียวกัน แล้วครูก็ไปสอน อย่างนี้ก็คือการสื่อสารทางตรงนะคะ พูดคุยต่อหน้ารายงานหน้าชั้นเรียนนะคะ ผู้ส่งและผู้รับสารเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์โดยตรงต่อกันนะคะ แต่ว่าแบบที่สองค่ะ แบบที่สองคือการใช้สื่อมวลชนนะคะ สื่อมวลชนก็คือ mass media ล่ะค่ะ มีอะไรบ้าง วิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์ วิธีการนี้เขาจะเน้นสื่อสารทางเดียวไปยังคนหมู่มากนะคะ อย่างเช่น เขารัฐบาลประกาศเรื่องการติดเชื้อโควิด ประกาศเคอร์ฟิว ประกาศพรกฉุกเฉินอะไรเงี้ย เขาก็ใช้วิธีประกาศทางโทรทัศน์ใช่ไหมคะ เพื่อที่ว่าจะกระจายข่าวไปยังคนหมู่มากได้รวดเร็วที่สุดนั่นเองนะคะ วิธีที่สามค่ะ ก็คือสื่อสังคมออนไลน์ที่เราใช้อยู่ตอนนี้นะคะ ทุกวันนี้สื่อสังคมออนไลน์ก็เข้ามามีบทบาทในชีวิตเรามากขึ้นนะคะ การสื่อสารไปทางนี้เนี่ยก็ทำได้ดีขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น ใน ในหลายๆด้านนะคะ ทุกวันนี้เรามีอะไรบ้างที่เราใช้นะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter เว็บบอร์ดต่างๆ Classroom ที่เราใช้ตอนนี้ YouTube นะคะ มีการโต้ตอบกันได้นักเรียนคอมเมนต์มาบอกครูได้ ครูคะหนูไม่ชอบอีตัวฟิลเตอร์นี่ลายตามาก บอกครูได้นะคะ แล้วมันก็สามารถแก้ไขปรับปรุงข่าวสารให้เหมาะสม อย่างเช่นเวลาเราโพสต์ Facebook ใช่ไหมคะ วันนี้เราอาจจะคิดแบบนี้ พรุ่งนี้ตื่นเช้ามาเราอาจจะอยากเปลี่ยนแล้วก็ไปแก้ไขได้อย่างนี้นะคะ ถ้าเราสื่อสารด้วยวิธีที่หนึ่งคือโดยตรงกับสื่อมวลชนเนี่ยเราแก้ไขไม่ได้นะคะ คือเราพูดไปแล้วมันก็จะพูดไปเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวมาดูค่ะ ที่ครูอยากให้ดูเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าบล็อกเนี่ยมันเป็นวิธีการสื่อสารอย่างหนึ่งที่คนเรานิยมนำมาใช้ในปัจจุบันนะคะบล็อกเนี่ยรวมไปถึงการทำเพจอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ การเขียนบทความการทำเพจ เราก็จะเรียกมันว่าบล็อกนะคะบล็อกเนี่ยมันมาจากคำว่าเว็บล็อกค่ะ มันเป็นการเขียนบทความนะคะ อธิบายให้ข้อมูล แล้วก็นำไปเผยแพร่บนเว็บไซต์นะคะ คนที่เขียนบล็อกเนี่ยเขาก็จะมีชื่อเรียกว่าบล็อกเกอร์ ถ้ามีคนมาติดตามเขาเป็นจำนวนมากนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างอย่างเช่นพวก Medium นะคะ บล็อกนันเด็กดี อย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่ว่าทุกวันนี้มีบล็อกแบบใหม่ใช่ไหมที่เป็นบล็อก เป็น เป็นบล็อก เป็น vlog อะค่ะ เป็น vlog นะคะ คือถ่ายตัวเองทำกิจกรรมโน่นนั่นนี่นะคะ ก็เป็นการเขียนบล็อกแบบหนึ่ง แต่ว่าสื่อด้วยภาพนะคะ สำหรับขั้นตอนในการเขียนบล็อกนะคะ ในที่นี้อาจจะไม่จำกัดอยู่ที่บล็อกเพียงอย่างเดียวนะคะ อาจจะเป็นการเขียนบทความ หรือว่าการเขียนทำเพจบน Facebook นะคะ หรือว่าเรา adapt ไปถึงการทำ portfolio ก็ได้นะคะ อ่ะ นะคะ ซึ่งมันจะประกอบด้วยขั้นตอนหลักๆอยู่ เจ็ด ขั้นตอนนี้นะคะ ก็ตั้งแต่เริ่มที่เราวางแผนนะคะ การเขียนว่าจุดมุ่งหมายเนี่ยเราต้องการเขียนเพื่ออะไรนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปค้นคว้าว่าข้อมูลที่จำเป็นที่เกี่ยวกับเรื่องนี้มีอะไรบ้างนะคะ พอเราได้ข้อมูลแล้วเราก็มาออกแบบค่ะ เราก็ตรวจสอบดูว่าข้อมูลที่เราค้นหานั้นมันจริงไหม มันถูกต้องหรือเปล่า เป็นปัจจุบันไหมนะคะ แล้วเราก็จะมาที่การเขียนคำโปรยค่ะ เขียนคำโปรยก็คือเหมือนเขียนโฆษณาค่ะนักเรียน คือคนอ่านแล้วเขารู้สึกว่าอยากเข้ามาอ่านของเราหรือเปล่า อยากกดเข้ามาดูไหม ก็อยู่ที่คำโปรยนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ ไปลงมือเขียนนะคะ ลงมือเขียนข้อมูล ข้อความบทความหรืออะไรเงี้ย เสร็จแล้วก็เลือกภาพประกอบที่เหมาะสมสอดคล้องกัน จนสุดท้ายค่ะ เราก็ไปตรวจทานแก้ไขก่อนที่จะนำไปเผยแพร่นะคะ อ่ะ ขั้นตอนการเขียนบล็อกนะคะ ในขั้นตอนของการวางแผนเนี่ยเป็นขั้นที่ครูอยากจะเน้นนะคะ เนื่องจากว่าการวางแผนการเขียนเนี่ยสำคัญมาก ถ้าขั้นที่หนึ่งไม่โอเค ขั้นที่ขั้นอื่นๆก็จะไม่โอเคเลยนะคะ สำหรับอันแรกค่ะ คือการกำหนดหัวเรื่องที่จะเขียนนะคะ หัวเรื่องที่จะเขียนนี้ก็คือ topic ของเรื่องนั่นเองนะคะ มันจะต้องเป็นเรื่องที่ผู้เขียนสนใจค่ะ บางทีถ้าเป็นเรื่องเหมือนที่เราดูในวิดีโอใช่ไหมคะ คือเขาชอบการท่องเที่ยว พอเขามาทำเพจเนี่ย เขาก็เลยทำได้ดีนะคะ ทำอะไรมันก็เลยดูแบบดู happy อะค่ะ ผลงานก็มีคุณภาพ เพราะเริ่มต้นคือเขาสนใจเรื่องนี้นะคะ จากนั้นเขาก็มีการเขียนคำโปรยคำมาชักชวนผู้อ่านที่ดี ผู้อ่านเห็นแล้วเที่ยว ต่างจังหวัดในหนึ่งวันจากกรุงเทพอะไรเงี้ย คนอยากกดเข้าไปดูว่าต่างจังหวัดมันคือที่ไหนนะอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีการเขียนคำเชิญชวนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการเขียนคำเชิญชวนว่าเขามีหลักการยังไงนะคะ การเขียนคำเชิญชวนก็คือข้อความที่ชักชวนหรือแนะนำนะคะ ให้ผู้อ่านเนี่ยทำตามเนื้อหาที่เราเขียนนะคะ อ่าอย่างเช่นเขาเราจะเขียนบล็อกท่องเที่ยวเนี่ยก็ คนไปเที่ยวตาม หรือนักเรียนจะรีวิวสินค้าอะไรสักอย่าง คนมาดูรีวิวแล้วรู้สึกว่าเขาอยากไปซื้อมาใช้ตาม เพราะรู้สึกมันดีจริงๆ เพราะเรารีวิวนะคะ ดูแบบอุ๊ยสินค้านี้มีคุณภาพนะคะ เจ้าของแบรนด์มาเห็นก็รู้สึกว่าโอ้โห คนนี้ดูดึงดูดลูกค้าได้ดี ก็จ้างเราเป็นเป็นให้เป็นรีวิวเวอร์นะคะ เป็นคนรีวิวของอะไรเงี้ยเป็นต้นนะคะ เขามีตัวอย่างการใช้คำนะคะ อย่างเช่น อ่ะอันที่หนึ่งค่ะ ลงทะเบียนรับสิทธิ์ใช้งานฟรีนะคะ สิ่งที่มันน่าสนใจมาอยู่ที่ไหน คำว่าฟรีนี่แหละค่ะ ทดลองใช้ฟรีอ่ะสมัครเลยวันนี้นะคะ ก่อนหมดเขตอ่ะหรือว่าที่เขาชอบใช้นักเรียนเคยเห็นไหม โทรมาภายใน ห้า นาทีนี้จะได้ส่วนลด สามพัน บาท สิบ ท่านแรกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นต้นนะคะอ่ะ หลังจากที่เรากำหนดเรื่องที่จะเขียนเสร็จแล้วนะคะ อย่างที่สองที่เราต้องทำก็คือ การวางเค้าโครงของเรื่องนะคะ การวางเค้าโครงของเรื่องมันประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ ประกอบด้วยหัวเรื่องค่ะ title นะคะ หัวเรื่องรองมีไหมนะคะ มีส่วนนำไหม มีบทนำไหม มีเนื้อหา มีส่วนสรุป อันนี้จะคล้ายๆกับที่เราเขียน เรียงความเลยนะคะ จะคล้ายๆกัน แต่ว่ามันจะในกระชับสั้นกว่าเวลาเราไปเขียนบล็อกหรือว่าเขียน เขียนโพสต์ในเพจอะไรอย่างนี้นะคะ สำหรับตัวอย่างของการวางเค้าโครงเรื่องนะคะ นี่เป็นตัวอย่างนะคะ การเขียน เขียนไม่เชิงเป็นบล็อกอะเป็นเป็นเทคนิคเล็กๆนะคะ ที่เขาเอามาเขียน ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการซื้อตั๋วเครื่องบินราคาถูกนะคะ เขาก็ใช้ข้อความว่าอย่างเช่น เคล็ดไม่ลับค่ะ คือปกติเคล็ดลับคือต้องต้องเก็บไว้ตัวเองใช่ไหมเป็นความลับนะคะ เคล็ดไม่ลับเนื่องจากว่าเขาเอามาเล่าให้ฟัง ก็เลยกลายเป็นไม่ลับแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอะไรการซื้อตั๋วเครื่องบินราคาถูก อันนี้คือเป็นหัวข้อหลักนะคะ หัวข้อรองเขาใช้คำว่าอะไร เขาบอกว่าถ้าอยากซื้อตั๋วเครื่องบินราคาถูกต้องทำอย่างไร เป็นหัวข้อรอง เราก็จะสงสัยเหมือนกัน เออทำยังไงไปลองอ่านดูซินะคะ คนก็จะ อพออ่านสองบรรทัดนี้ก็เริ่มอยากรู้ละ ก็จะมาอ่านนะคะ เขาก็เลยบอกส่วนนำนะคะ ส่วนนำคือว่าเขาจะพูดเรื่องอะไรนะคะ จะเล่าถึงเหตุใดการซื้อตั๋วเครื่องบินออนไลน์จึงได้รับความนิยมมากขึ้นนะคะ ก็จะนำไปสู่ส่วนถัดไปนะคะ ซื้อเที่ยวบินที่ไหน พวกนี้ก็เป็นข้อมูลซื้อที่ไหน ซื้อเมื่อไหร่นะคะ ซื้ออย่างไร สุดท้ายก็จะสรุปเนื้อหาเป็นส่วนสรุปนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างเล็กๆนะคะ ไม่จำเป็นว่าโอ้โหบทความเป็นบล็อกเป็นเป็นเขียนในเพจอะไรอย่างเงี้ยต้องยาวเฟื้อยไม่จำเป็นนะคะนักเรียนเราทำออกมาเป็นรูปภาพแบบนี้ก็ได้ เพื่อที่จะดึงดูดความสนใจ เพราะบางทีถ้ามันยาวไปคนไม่ชอบอ่านนะคะ คนชอบอ่านอะไรที่มันสั้นๆ กระชับได้ใจความนะคะ ขั้นวางแผนจบไปแล้วนะคะ จากนั้นเราจะมาทำการค้นคว้านะคะ ถ้าวางแผนดีนะคะ อย่างเช่นเราจะเขียนเรื่องการซื้อตั๋วเครื่องบินเนี่ย เราก็ต้องวางแผนว่าเราจะเขียนว่าซื้อที่ไหน ซื้อเมื่อไหร่ ซื้ออย่างไรนะคะ เราก็มาค้นคว้าแล้วทีนี้ว่า เฮ้ย สายการบิน นี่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 ต้องไปซื้อที่เว็บไหน เว็บไหนที่จะมีส่วนลดต่างๆนะคะ แล้วก็ต้องตรวจสอบข้อมูลด้วยว่า เฮ้ย มีคนบอกว่า Air Asia ถ้าซื้อใน Traveloka เห็นเขาโฆษณาจะถูกมันจริงไหมนะคะ เราไปตรวจสอบก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเอามาเขียนคำโปรยนะคะ แล้วก็นำมาเขียนจริงค่ะ เลือกภาพประกอบที่เหมาะสม แล้วก็สุดท้ายก็เอามาตรวจทานนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะไปเผยแพร่นะคะ อันนี้ขอข้ามไปก่อนเนื่องจากว่าแฟ้มสะสมงานเนี่ยเราจะได้พูดกันอีกครั้งหนึ่งครั้งหน้านะคะ สัปดาห์หน้านะคะ สุดท้ายนะคะ หนึ่งจุดสาม เรื่องสุดท้ายแล้วที่เราจะเรียนในสัปดาห์นี้ก็คือ ข้อควรระวังในการแบ่งปันข้อมูลนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้าง ข้อควรระวังนะคะ หลักๆคือมีอยู่สี่อย่างด้วยกันนะคะ อย่างที่หนึ่งคือเราจะต้องพึงระลึกเสมอว่าในโลกโซเชียลนะคะ สังคมออนไลน์เนี่ยไม่มีความลับในนี้ค่ะ นักเรียนรู้จัก Digital Footprints ไหมคะ เรามีคำคำหนึ่งที่เรียกว่า Digital Footprints มันคือรอยเท้าดิจิทัลค่ะ ทุก device ทุกอุปกรณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ตต่างๆนะคะ ถ้ามันเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเมื่อไหร่ มันจะจำนะคะ นักเรียน มันจะมีบันทึกไว้ ไม่ว่าจะเป็นด้วยผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตของเราเครือข่ายมือถือต่างๆนะคะ หรือว่าถ้าเราใช้เน็ตโรงเรียน อย่างเช่นใช้เน็ตโรงเรียนอย่างเงี้ย เซิร์ฟเวอร์ที่โรงเรียนจะบันทึกไว้ เขาสามารถกลับมาดูได้ว่าใครเข้าเว็บไหนตอนไหนกี่โมงเป็นเวลาเท่าไหร่ ทราบได้หมดเลยนะคะ แล้วการโพสต์ต่างๆบน Facebook หรืออะไรเงี้ย อยากให้ระวังนิดนึง ให้ระวังโพสต์แต่เรื่องดีๆนะคะ เรื่องไม่ดีอย่าไปโพสต์ค่ะนักเรียน หรือว่าเป็นการใส่ร้ายป้ายสี หรือว่าเป็นการระบายอารมณ์อย่างเงี้ยค่ะ บางคนบอกว่าเอ้ย Facebook ฉัน มันเป็นพื้นที่ส่วนตัว ไม่มีจริงนะคะ มันไม่จริงค่ะ คือส่วนตัวจริงที่ว่าถ้าในกรณีนักเรียนทำเป็นเห็นคนเดียวอะค่ะ อันนั้นคือส่วนตัวจริง แต่ถ้านักเรียนให้เพื่อนเห็น ให้เพื่อนของเพื่อน ให้สาธารณะเห็น มันไม่ส่วนตัวนะคะ มันเป็นกึ่งสาธารณะไปแล้ว คือทุกคนเขาจะเห็น เพราะฉะนั้นจะโพสอะไรให้คิดดีๆนะคะ ไม่ควรโพสต์ข้อมูลที่มันเป็นความลับ ไม่ว่าจะเป็นสำเนาโน่นนั่นนี่ ไม่ควรโพสรูปเงินนะคะ อันนี้อยากจะฝากว่าเรื่องเงินเนี่ยไม่ควรจะโพสต์ เพราะว่าถ้าคนเป็นมิจฉาชีพมาดูเรา โหคนนี้โพสต์เงินทุกวันทุกวันเลย แสดงว่ามีตังค์เนี่ย ไปดักได้ไหม ไปดักที่จะปล้นเราอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เกิดขึ้นได้ค่ะ อย่างที่สองค่ะ ข้อมูลบางชนิดไม่ควรเปิดเผยนะคะ ข้อมูลอะไรบ้างที่ไม่ควรเปิดเผยนะ ก็อย่างเช่น สำเนา สำเนาบัตรต่างๆนะคะ ทะเบียนบ้าน ที่ดิน อะไรอย่างเงี้ย ไอ ดี นะคะ เลขบัตรประชาชน อะไรเงี้ย ไม่ควรจะโพสต์นะคะ เพราะว่ามิจฉาชีพก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ทำสิ่งไม่ดีได้นะคะ ข้อมูลบางชนิดอาจถูกนำมาใช้หลอกลวงค่ะ อย่างเช่น ถ้านักเรียนอาจจะเคยเห็นเราเล่นมือถือเข้าเว็บโน้นอันนี้มันเด้งขึ้นมา คุณเป็นผู้โชคดีได้รับ iPhone หรือว่าโทรศัพท์ของคุณมีปัญหาติดไวรัสมันจะเด้งแบบทำสีเขียวสีแดงดูน่าตื่นตกใจ อย่าเพิ่งเชื่อนะคะ ปิดออกไปก่อนค่ะ นะคะ บางทีเขาหลอกให้เราคลิกเข้าไปแล้วเพื่อที่จะเอาไวรัสเข้าเครื่องเราหรือว่าเพื่อที่จะหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวที่สำคัญของเราไปก็ได้นะคะ อันสุดท้ายคือรักษาข้อมูลที่ได้รับการปกป้องตามกฎหมาย มีอะไรบ้างนะคะ ข้อมูลที่เราได้รับการปกป้องตามกฎหมายคือข้อมูลส่วนตัวของเรานี่แหละค่ะ หรือว่าการเขียนบทความพวกบล็อก พวกในเพจการแชร์ต่างๆเนี่ย ถ้าเผื่อว่ามีคนหรือนักเรียนถ่ายรูปไปลง Facebook นะคะ ถ้าคนเอารูปของนักเรียนไป ไปใช้เพื่อการค้า เอาไปใช้ขายของ หรือ หรือถ้าเผื่อว่ามีคนเอารูปเราแล้วไปทำไม่ดี เอาไปตัดต่อภาพลามกอนาจาร หรือเอาไปใช้เพื่อการค้า เอาไปเป็นพรีเซนเตอร์ ทั้งๆที่เราไม่ได้รับเงินสักบาทเนี่ย แบบนี้ข้อมูลของเราที่อยู่บนโลกออนไลน์เนี่ย เราก็ได้รับการคุ้มครองด้วยอะไรคะ ถ้านักเรียนเคยได้ยิน เขามีกฎหมายที่ชื่อว่า พรบ ไม่ไม่ติด พรบคอมพิวเตอร์นะคะ พวกนี้ก็จะช่วยเรา แต่ว่าเราก็ต้องรู้ด้วยนะว่าข้อมูลบางอย่างเนี่ย พรบคอมพิวเตอร์ก็ไม่ได้คุ้มครองนะคะ หรือการแชร์ค่ะสำคัญมาก ถ้าข่าวไหนที่เป็นข่าวลวงข่าวเท็จ หรือมีการกล่าวหาคนอื่นให้เสียหาย แล้วนักเรียนไปแชร์ นักเรียนไม่ทราบ เพราะวันดีคืนดี อ้าว ปรากฏข่าวที่แชร์มาเป็นเรื่องที่ผิดนะคะ คนที่เขาได้รับความเสียหายนะคะ เขาอาจจะไปฟ้องร้อง นักเรียนเป็นคนแชร์ นักเรียนมีส่วนในการกระทำความผิดนะคะ เพราะฉะนั้นให้ระวังแต่ดีๆ แชร์แต่เรื่องดีๆค่ะ เรื่องไม่ดีให้คิดก่อนแชร์นะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้ นักเรียนจะสงสัยว่าครูให้ทำอะไรนะคะ สัปดาห์นี้ให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัด มันจะมี Google Form นะคะ ขึ้นมานะคะ อยู่ใน Classroom นะคะ วิชาวิทยาการคำนวณ ให้นักเรียนไปกดดู มันจะมี หนึ่งจุดสอง นะคะ หัวข้อ หนึ่งจุดสอง ซึ่งประกอบด้วยวิดีโอนี้ แล้วก็จะมีลิงก์ Google Form ให้คลิกเข้าไปนะคะ ก็ให้นักเรียนเข้าไปตอบคำถาม แปด ข้อจากที่ครูเล่าให้ฟังนี้นะคะ อาจจะมีความรู้บางอย่างที่ไม่มีในเนื้อหา แต่ว่าเราอาจจะคุ้นเคยในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะ ก็ไปลองตอบดูนะคะ แปด ข้อ แปด คะแนนนะคะ มีโอกาสทำได้แค่คนละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ